ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับช่อง F4XTREME GamerTHZ ก็สวัสดีคลิปนี้เราจะได้Granny Extreme Mode ใช่แล้วนะครับผมนะเดี๋ยวเราจะกดเริ่มเกมกันเลย โอ้ตามเมื่อกี้ที่ผมเล่นไปโอ้โหแม่งเผลอแบบบั๊กเว้ยเข้าใจไหม แม่งเอ้ยก็มาไปได้สวยเลย คือแบบ เธอบอกต้องมาแบบถ่ายคลิปใหม่โอ้โห คือไม่รู้จู่ๆมันบั๊กอะไรนักหนาเว้ย กุญแจห้องวุฒเราเจอฮะ ตรงนี้ไม่มีก็ไม่เป็นไร พยายามละเอียดเสียงเนี่ยเอียดอาดแล้วผมซึ่ง Extreme Mode ยังเล่นง่ายอยู่นะเวอร์ชันนี้เวอร์ชันต่อไปคุณจะบอกเลยว่าแม่ง ไม่เล่นละใช่ Extreme Mode เป็นบอกว่าเป็นโหมดที่บอกว่า ใครที่เล่นแล้วผ่านแบบ ว่ามีอุปสรรค กีดขวางอะไรประมาณเนี้ยเอ้ย คุณยายมาฮะฮัลโหล คุณยาย
I see you.
นี่ไงคุณยายนี่ เอาไปดิเออไปดิเออจะย่องทำไม15วิ15วิ รีบด่วนๆรีบด่วนๆ15วินี่มัน15วิรีบด่วนๆเลยทุกคน เพราะ15วินี่น้อยเลยนะผมนะ Granny Extreme Mode เราจะไปตรงแถวอีกฝั่งหนึ่งนะซึ่งอีกฝั่งหนึ่งยังไม่มีรั้วกั้นนะที่ถ้า Extreme Mode ไม่มีรั้วกั้นนี่ผมว่า Extreme Mode แบบ มีค้อนนะมีค้อน ปล่อยไปเข้าไปฮะ เดี๋ยวเราต้องมาฝั่งนี้ถูกแล้ว ฝั่งนี้ถูกไหมล่ะ เมื่อกี้เราเจอแบตเตอรี่ค้อนมาแล้ว เดี๋ยวเรารอคุณยายมานิดนึงครับผม ว่ายายต้องมาแหละนี่ไง ถ้าคุณสังเกตการเดินของยายผมมันจะค่อนข้างว่องไวจริงๆครับผม บอกแล้วว่าคุณยายวิ่งไวนะผมเวอร์ชันนี้ แล้วแม่งแบบ โอ้โห เจอโค้ดครับผมพี่น้อง เฮ้ยเจอโค้ดอย่างนี้เราต้องรีบเอา ฝากคุณยายจะมาก็ไวอยู่นะผม โอเคฮะแล้วรอคุณยายมาไปตรงนู้นก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะไปฝั่ง นู้นบ้างครับผมนะพี่น้อง โอ้โหกับดักคุณจะรอดไหม โอเคฮะโอเคโอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ โอเคฮะเรายังพอไปได้อยู่ฮะโอ้ยอยากกระตุกดีโทรศัพท์ พยายามอย่าให้โดนกับดักนะฮะ อย่างนี้ก็ชิบหายเลยฮะตอนนี้ เราอย่าเพิ่งทำเสียงนะเดี๋ยวเราจะต้องเอาแบตเตอรี่มาวางตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องเอา ไอ เขาเรียกว่าไง เอาที่หมุนนะฮะมาวางไว้ด้วยครับผมนะเราจะได้ผ่านเลยทีเดียว เดี๋ยวเราค่อยล่อคุณยายอีกทีเลยกันพี่น้อง โอเค ทำการล่อคุณยายแป๊บหนึ่งครับผมนะ แป๊บหนึ่งจริงๆ เราล่อคุณยายมาฮะ โอ้คุณยายมาแน่นอน เห็นไหมคุณยายแม่งวิ่งไวอยู่แล้ว Extreme Mode แล้วผมพี่น้อง เราจะเอาแบตเตอรี่เสียบไว้ครับผมเดี๋ยวเราจะรีบ ออกไปแบบ
Where are you?
แหมอยู่เห็นไหมคุณยายยัง พูด คุณยายยังพูดไหว อยู่มึงอยู่ไหน <laughs> ตอนนี้เราก็ล่อคุณยายมาใต้ดินแล้วตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาดูซิว่าเราจะเจอของอะไรครับผม แต่สิ่งที่ผมระแวงที่สุดคือถ้าไปชั้น3นี่จะเป็นยังไงวะ ผมก็ไม่คิดเหมือนกันนะว่าผมจะมาเล่น Extreme Mode แล้วนะ ผมว่ายังไงผมก็ต้องเล่นได้ครับ เพราะด้วยความที่ว่า Extreme Mode มันไม่ได้ยากอะไรเลยทุกคน คือมันเหมือนแค่โหมดแบบ มันยากขึ้นไปอีกตรงที่ว่าคุณยายวิ่งเร็วโอ้โหแล้วบ้านมืดบ้านมืดเนี่ยไม่ค่อยเท่าไหร่ บ้านมืดผมไม่ค่อยมีปัญหามากนักก็เอาจริงก็มีปัญหาแหละ ยายมาหลังบ้านแล้วนะ คุณยายจะแบบวิ่งโคตรไป คือแม่งไวเกินอ่ะ อ๋อเรายังไม่โดนเหยียบกับดักฮะ โค้ดไปแล้วค่ะ padlock key กับ master key พี่น้องอุ้ยขาดไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่ก็ ทำไงดีวะทุกคน อ๋อผมนึกออกละ นี่คุณยายหัวร้อนครับผมพี่น้อง คุณยายนี่แม่ง ชิบหายละ เอาไงดีวะทุกคน ไอเชื่อจู่ๆในสุด เชื่อแล้ว คุณยายฮัลโหล ฮัลโหลคุณยาย ชิบหายอะ เฮือกกูตาย ไม่เป็นไรครับพี่น้อง โถ่เอ้ย โอ้สุดท้ายกูพาจนได้ครับผมไม่เป็นไรฮะพี่น้อง ผมพลาดตรงที่ว่าผมไม่น่าเลยทุกคน ไม่น่าประมาทเกินไปผมบอกแล้ว ครับผมพี่น้องก็โอ้โหเราต้องมาทุบไอ้นี่เหรอ เราทุบเสร็จแล้วไอ้คอนี้ก็ไม่มีประโยชน์อะไรแล้ว เราจะล่อคุณยายมาตรงนี้เหมือนเดิมว่าผมนะโอ้โหเมื่อกี้แบบ แม่งบั๊กเว้ยเมื่อกี้ผมโหลดมาคุณยายไม่ตีผมพอผมถอยหลังปั๊บคุณยายตีผมก็ไม่เป็นไรฮะ คุณยาย
I see you.
คุณยายกับดักล่องหนได้ ไม่ได้ลอยได้ไม่ใช่ล่องหนได้ เอ้ยเดี๋ยวเราต้องล่อคุณยายมาฝั่งนู้นไม่ใช่เหรอ สเต็ปเราฮะสเต็ปเราฮะ เห็นไหมคุณก็ดูดิว่าคุณยายวิ่งไวขนาดไหน บอกเลย Extreme Mode ผมว่า Extreme Mode เล่นไปเล่นมาผมรู้สึกว่ามันดูแลแบบ ไม่ได้ยากเย็นอะไรเลยตอนนั้น รู้สึกแม่ง easy มากเลย แต่คุณยายเห็นกูแล้วเรียบร้อยฮะ เฮ้ยคุณยาย ไม่เป็นไรฮะไม่เป็นไร ไม่เป็นไรหรอกยังไงคุณยายก็โง่ โง่อยู่วันค่ำฮะ คุณยายหัวเราะ ใช่คุณยายหัวเราะตอนนี้ เราก็ค่อนข้างที่จะแบบ สงสัยนิดนึงว่า Master Key เนี่ยอยู่ตรงไหนครับผม เพราะว่าตอนนี้ผมอยากรู้ว่า Master Key อยู่ไหนครับผมนะ ตอนนี้แตงโมอ่ะผมยังหาไม่เจอแล้วว่าแตงโมอยู่ไหนครับผมพี่น้องแต่เท่าที่ผมรู้น่าจะแบบ เขาเรียกว่าไงอ่ะ คือแตงโมผมว่ามันน่าจะอยู่ที่ หรือว่าเราหันไปแล้วก็ไม่รู้แล้วผมนะ มีขาดอะไรบางอย่างว่า Master Key กับ Padlock Key ขาดแค่สองอย่างครับผมพี่น้อง ก็ผมกล่าวว่าจะรีวิว Extreme Mode แค่เวอร์ชันเดียวก็พอละเวอร์ชันต่อไปผมไม่รีวิวเพราะว่าเวอร์ชันต่อไปผมรู้เลยว่ามันจะ เกิดอะไรขึ้นครับผมพี่น้อง เดี๋ยวเราจะเอา Playhouse เนี่ยอยู่มันอยู่ในนี่ครับผมพี่น้อง Safety Padlock Key Master Key น่าจะอยู่ในไมโครเวฟแน่นอนเลย ถ้าให้ผมเดานะ มันต้องอยู่ในไมโครเวฟอะ Playhouse ฮะ โอเคครับคุณยายจะมาคุกใต้ดินกับเรา คือผมบอกเลยว่าโอ้โห เนี่ยโอ้ยคุณยายอะไรไม่เป็นไร คุณยายไปหลังบ้านแล้วทุกคน Master Key เฮ้ย
I see you.
เราจะแตงโมอะโอ้โหอยู่ในตู้นี่เองแหมเรายังไม่ได้หั่นแตงโมเลย ซึ่งว่าในแตงโม จะมี Padlock Key หรือ Master Key กันแน่ ถ้าในแตงโมนี้มี Master Key แสดงว่าใน Playhouse มันจะต้องมี Padlock Key ครับผม แต่ว่าต้องเป็น Padlock Key เอา Master Key ไว้เฮ้ย ยายมาแล้วมาแล้ว เฮ้ย โอ้โห ทำไมมึงวิ่งไวจังวะยาย โอ้ยายแกนี่วิ่งไวเกิน โอ้โหคุณยายวิ่งโคตรไวเลยครับผมพี่น้อง ไอ้เชี่ยมึงจะวิ่งไวไปถึงไหนวะ ไปถึงชาติหน้าเลยยังไงวะ เออว่ะ Extreme Mode ผมว่ามันจะดู มันจะยากตรงจุ๊บคุณยายนี่แหละ โอเคฮะผมรู้แล้ว อันที่สี่ฮะ เกิดขึ้นฮะ ไอ้เหี้ยจู่ๆคุณยายแม่งวิ่งไวเฉยเลยพี่น้อง ชิบหายแล้ว โอเคในนี้ต้องมีแผ่นล็อกเกียร์ผมว่าแล้ว โอ้กูได้มาที่สี่เลยพี่น้องคือผมกะว่าจะรีบลงไอ้เชี่ยคุณยายแม่งแบบ วิ่งออกจู่ๆก็วิ่งออกมาไม่รู้เกมแม่งเป็นอะไรครับผมนะ ปกติคุณยายต้องเดินแบบเดินโง่ๆไม่ใช่เหรอวะ เออคุณยายนี่แบบแปลกๆนะ ตั้งแต่วันที่สองอะน่ามันตั้งแต่วันที่สองนั่นแหละแต่ว่าวันที่สองเราแบบ รอคุณยายอะมาเปิดประตูอะไรประมาณนี้เดี๋ยว เราลืมอะไรหรือเปล่า ใช่เราต้องรอคุณยายมาหลังบ้านก่อนนะผมพี่น้องนะ ไม่อย่างนั้นนี่คือ โอ้โหเราดู ผมก็ดูนะว่าผม คุณยายมาปะแล้วคุณยายมาเราจะรีบไปเห็นไหมคุณยายก็จะเดินเดินโง่ๆตรงนั้นแหละ เดี๋ยวเข้าไปฮะพี่น้อง โอเคฮะเราจะแบบลอกคุณยายไปตรงนู้นนะครับผมพี่น้อง เพราะว่ากุญแจนี้มันหมดประโยชน์ละ โหดูเรื่องผมดิไอ้เหี้ยกูรอดวันที่4อะคิดเอาพอใกล้จะผ่านมันก็เป็นอย่างนี้ครับผมทุกคนแต่ยอมรับเลยว่า Extreme Mode เวอร์ชันนี้ดูแลแบบเรื่องค่อนข้างไปได้ค่อนข้างง่ายอยู่นะแต่มันจะยากคุณยายวิ่งไว ไอ้ตรงนั้นแหละนี่เสียเปรียบตรงนั้นแหละ ไม่เป็นไรครับผมพี่น้องเรา อย่างน้อยเราก็ใกล้จะผ่านแล้วทุกคน แต่เราจะไม่รอคุณยายมาแล้วครับผมนะเราจะไปหลังบ้านเพราะว่าเรา กินแล้วทุกคน เอาตะเคียมมันอยู่ตรงโอ้กับดักไอ้เหี้ยเนี่ย อีนี่นี่แม่ง มึงจะวางไว้เพื่ออะไรอะ ไปฮะเราไปผ่านด่านกันดีกว่าครับผมเราจะไม่ลีลารอคุณยายละผ่านสักที เรียบร้อยฮะก็โอ้โห Extreme Mode ก็ถือว่าเล่น ยากอยู่ครับผมพี่น้องก็ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยเพื่อเป็นกำลังใจตามคลิปกันด้วยครับผมก็สวัสดีสวัสดีครับผมบ๊ายบายว้าว